เบอร์ก็คือพี่สลิดพี่สลิดก็เลยตัดออกเป็นได้เบอร์เดียวใช่ค่ะ
ครับเรา ก็ตัดพี่วัสลินออกไปเพราะจริงๆพี่วัสลินอ่ะจับขึ้นมาสองสองเบอร์อันนี้นะฮะเราก็ตัดออก
ใช่ค่ะจะเป็นซ้ำกันก็ตัดออกก็คือจับ
ค่ะ
ฮะ
ขึ้นมาใหม่อีกเบอร์หนึ่งแทนค่ะ
ครับผมฮะแต่ที่ถ้าเป็นรางวัลต่อไปครับ
ค่ะ
นะถ้ารางวัลต่อไปเนี่ยเราให้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้พญาครุฑ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะเนื้อทองทิพย์
ค่ะ
ทองทิพย์นะครับปลาไหลทองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกสองตามเซียนส่องพระค่ะ
ค่ะ ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม สี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า สาม เจ็ด ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งศูนย์แปดตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับต่อไปเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเงินยวงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ หก สอง เก้า ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าแปดตามเซียนส่องพระค่ะ
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอ่ะน้องเกลเดี๋ยวเขาจำผิด <laughs> นะคะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เอ่อ หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด ห้า หก ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่เก้าหนึ่งเจ็ดตามเซียนส่องพระค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะต่อไปเลยครับ
รบกวนพิมพ์ชื่อที่อยู่กลับมาด้วย
ส่งมาด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคะค่ะอันนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะของหลวงพ่อจรที่ด้านหลังเป็นยัน
อ่านที่ขอไว้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม ห้า ศูนย์ ตามเซียนส่องพระ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด ตามเซียนส่องพระ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม สี่ แปด หนึ่ง ตามเซียนส่องพระ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เก้า ตามเซียนส่องพระ เอาเหนื่อยครับ
ค่ะ
ต่อไปฮะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ดนะคะ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม หก ตามเซียนส่องพระค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หก ตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หก หก สาม ตามเซียนส่องพระค่ะ
อันนี้หลังยันครูนะครับ
ค่ะ
เบี้ยแก้นะครับ
แจ้งนิดนึงว่าอันนี้หนึ่งถึงแปดเนี่ยก็เรียงตามสีเลย
หนึ่งถึงแปดไล่ตามวันเลย
ตามสีนะครับ
อาทิตย์วันอาทิตย์ถึงเสาร์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ครับผมต่อไปเลยครับ อ่า น้องเกลเลยฮะ
อันนี้เป็นหลังพระชัยวัฒน์ค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งสองแปดสี่สองห้าตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่เก้าหนึ่งเจ็ดตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดแปดสามหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ตามเซียนส่องพระครับศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
แปด เจ็ด ห้า แปด สอง สี่ หนึ่ง ตามเซียนส่องพระครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หก สอง เก้า สาม ตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า หก ตามเซียนส่องพระค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม สี่ ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับรางวัลที่ห้านี่เป็นพุธกลางคืนนะครับ
ค่ะ
สีดำนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนะครับผม แล้วก็รางวัลที่หกนี่ ก็เป็นพฤหัสนะครับ
ก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์ไล่ไปเลยค่ะ
นะฮะไม่มีพฤหัสกลางคืนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ต่อไปเลยครับ
อันนี้เป็นองค์พ่อจตุคามเนื้อเซรามิกลงลายน้ำทองค่ะ
ครับ ครบแล้วมั้งครับ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า เจ็ด โทษค่ะ เก้า แปด เจ็ด ห้า หก ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ค่ะยังไงรบกวนเอ่ออีกหนึ่งครั้งก็คือว่าส่งชื่อที่อยู่แล้วก็
ค่ะ
ใช้เบอร์เดิมเนี่ยส่งมาเราจะได้จัดส่งให้อย่างรวดเร็ว
ครับผมนะ ส่งมากได้มากนะครับ แต่ผมก็ขอเรียนไปตรงนี้เลยนะฮะ เอส เอ็ม เอส ทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้บาทเดียว เพราะว่าทาง
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทเนี่ย ของ เอส เอ็ม เอส เนี่ย สามบาทเนี่ยเขาเอากินไปหมดนะฮะทางเราไม่มีได้นอกจาก
ค่ะ
แปด บาท เก้า บาทเนี่ยเราอาจจะได้ แต่นี่
ค่ะ
คือได้ก็ไม่คุ้มหรอกครับ แต่ว่าอยากจะให้มากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
ใช่เพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวพี่กบก็ต้องมาเสียค่าจัดส่งวัตถุมงคลให้อยู่แล้วนะคะ
ครับเดือนก็สองสามพันบาทอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแต่ว่านี่คือถือว่า
ค่ะ
ได้ได้ร่วมสนุกกันร่วมลุ้นรับของรางวัลเล็กๆน้อย
ครับผม
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ๆค่ะ
ค่ะ มาถึงอาจารย์กบค่ะ อาจารย์กบจะต้องบอกตำหนิชี้ชัดด้านข้างเหรียญของหลวงปู่คำบุค่ะ
ครับผม อ่าครับผมทีนี้ก็ทีนี้เรามาพูดถึงหลวงปู่คำบุพุทธติโตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อสองปีปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วนะครับเหรียญอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาท
ค่ะ
นะครับเหรียญสวยๆนี่นะฮะอ่าคุณสิทธิ์เนี่ยคุณอนุสิทธิ์เนี่ยบอก สามพันห้าร้อย ไปเลยพี่กบสาม ห้าเหรียญสิบเหรียญเอามาให้นะฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ช่วงระยะปีสองปีขึ้นกระโดดเป็นหมื่นเลยนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับผม
น่าจะปีเดียวนะคะขึ้นเร็วมากอืม
ปีเดียวจริงๆคุณหวานนะขึ้นขึ้น และอนาคตก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
นะครับเพราะจะยิ่งมีเก๊เข้ามาเรื่อยๆเวอร์ชั่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็ของก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับสร้าง
อืม
แปดพัน เหรียญ
ค่ะ
อืม
นะฮะ แปดพัน เหรียญ หนึ่งหมื่น นะฮะนะครับแต่ลงสะดือโบสถ์อะ
ค่ะ
สามพัน เหรียญ
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วแจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหาไปก็แล้วก็ส่วนมากจะแจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหานะฮะกระจายกระจายไปทั่วนะฮะผมยังได้ที่ราชบุรีมาเหรียญได้ที่สุพรรณบุรีมาเหรียญหนึ่ง
ใช่ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่อืม อืมค่ะ
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะเอาเรามาว่าดูจุดที่หนึ่งย่อยๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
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 นะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้เหรียญถือว่าเรามาดูจุดที่หนึ่งกันก่อนนะครับนะฮะจุดที่หนึ่งเข้าเหรียญแท้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับผมอ๋อนึกว่าภาพค้างนะฮะยังไม่ค้างนะครับนะฮะจุดที่หนึ่งนี่ปลายเส้นผมนะฮะจะเป็นลอนๆตลอดนะครับอ่านี่
ค่ะ
ค่ะ
ผมจะบอกให้ด้วยนะฮะถ้าของแท้เนี่ยจะเป็นลอนเห็นหมดนะครับแล้วก็จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งบนนี้นะฮะนะครับซูมเข้ามาได้อีกได้ไหมนิดนึงนะครับผมนะฮะอันนี้จะมีเส้นแหลมอยู่เส้นหนึ่งนะครับผมตรงนั้นนะครับอันนี้ของปลอมไม่ติดนะครับ
ค่ะ
เอามาจุดที่สองนะครับผมนะฮะจุดที่สองหัวคิ้วจะเป็นคล้ายหัวธนูนะครับ
ค่ะ
อืม
ของสออ่าของเสริมของปลอมเนี่ยจะเบลอและตื้นนะครับจุดนี้นะฮะนะครับแล้วก็จุดที่สามน้ำหมากหกนะ
ค่ะ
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 ครับผมอันนี้ถือว่าเหมือนหลวงปู่กินหมากก็หมากหกนะฮะเลอะไปยันคาง
อืม ค่ะตรงที่มุมปาก
ใช่ครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ของปลอมมีแต่เบอร์นะฮะแล้วผมมีเหรียญเวอร์ชั่นใหม่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูด้วยฮะเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะครับอ่าสี่นะครับบนสังกติบนหัว
อืมค่ะ
ค่ะ
ไหล่สังกติเนี่ยฮะจะมีเส้นผ่าอยู่นะครับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เส้นฮะอันนี้ของปลอมไม่ติดนะครับติดก็เบลอร์มากนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนจุดที่ห้าป่ะครับไหปลาร้าของหลวงปู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมขอเรียกเป็นว่าไหปลาร้านะครับนะฮะจะมีเส้นนะครับหัวท้ายจะมีเขาเรียกว่าสูงแล้วตรงกลางนี้จะต่ำนะฮะจะดูเป็นเส้นยาวแล้วกลางจะเป็นต่ำมาอันนี้ต้องคมชัดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าออกมาเบอร์เบอร์นะฮะเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ต้องสันนิษฐานคือเก๊เลยนะฮะแล้วก็จะมีเส้นตามมายันปลายหันไปไหปลาร้าเลยนะครับ
อืม ค่ะ จนถึง จนถึงจีวร
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เหรียญหลักหมื่นคุณผู้ชมเดินในตลาดยังมีให้ให้เห็นอยู่นะครับแต่เก๊เยอะนะฮะต้องคอยระวังนะฮะอัน
อืม
เรียกว่า
นี้ดูตรงนี้เป็นหลักด้วย
จะเช่าก็ต้องตรวจสอบดีๆก่อน
ใช่ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เอามาจุดที่หกนะครับจุดนี้ฮะอ่าเขาเรียกเส้นจีวรนะฮะปลายเส้นจีวรสองเส้นเนี้ยจะเป็นคล้าย
ค่ะ
สองเส้นแฉะเตเป็น
เรียกว่าเป็นแฉกออกมา
แตก ฮะเป็นแฉกแตกออกมาสองเส้นนะฮะอันนี้คือคุณผู้ชมนะถ้า
ค่ะ
ของปลอมเนี่ยจะตื้นบาง
ค่ะ
นะครับและเส้นจีวรทั้งหมดเลยนะฮะโดยรวมของเส้นจีวรทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
จะคมลึก
อืมค่ะ
เป็นชั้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 นเห็นว่าเป็นเส้นจีวรนะครับแต่ของปลอมเนี่ยค่อนข้างจะเบลอ
ค่ะ
ออกกลมๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะแล้วก็จุดที่เจ็ด หัวเลขหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม ตรงคำว่ารุ่นหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้จะมีเส้นแตก
จะเป็นเส้นแตกออกมานิดนึงค่ะ
ค่ะ
ครับเรียกติดติดหัวเลขหนึ่ง
แต่จะเห็นได้ชัดนะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆเข็มออกมานะฮะอันนี้แหลมคม
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นถ้าของเก๊เนี่ยจะตื้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ที่ผมอธิบายบ่อยๆเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมรู้ ได้ ดูของแท้ๆไปเพราะว่าเหรียญเนี้ยค่อนข้างที่ยังมีให้เห็นอยู่ในท้องตลาด
ค่ะ
แม้แต่ทาง
อืม
อตกก็ยังได้นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตลาดพระที่ตลาดย่อยๆตอนเช้าตอนบ่ายตอนสายเนี่ยมีแทบทุกที่นะฮะ
ค่ะ
เรียกว่ายังเป็นเหรียญที่สะ
เพราะเหรียญกระจายอยู่
เรียกว่าเป็นเหรียญที่ยังสามารถหาได้ง่าย
เขา
แต่ต้องแท้ไม่แท้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม แต่แต่ก่อนยังซื้อเหรียญหลักร้อยเดี๋ยวนี้ก็ตามตามตลาดก็หลัก สองพัน สามพัน ก็ยังซื้อได้ยังหาพอซื้อได้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปกดราคาเขานะเขาเปิดมาของพระเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่มีถูกไปไม่มีแพงไป
ใช่
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเอามาดูด้านหลังกันครับ
ค่ะ
นะฮะด้านหลังเอาผมเอาจุด อ่าตายเลยแล้วกันทางหูห่วงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหูห่วงต้องต้องปิ้นนะครับและการเจาะของหูห่วงนะฮะและรอบรอบของหูห่วงเนี่ยต้อง อ่ารอบนอกเลยครับพี่สนครับนะฮะรอบนอกเนี่ยจะเป็นเป็นพื้นนะฮะที่พื้นรอบนอกเนี่ยจะเรียบ
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
จะเรียบนะฮะ พื้นจะเรียบจะไม่มีเขาเรียกไม่มีการปั๊มซ้ำ นะฮะ คือรอบรอบทั้งทั้งทั้งเหรียญเลยฮะจะไม่มีการปั๊มซ้ำนะอันเนี้ย
ยังไงก็จะไม่มีรอยใช่ไหมคะ
ขอบด้านนอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ของปลอมนะฮะเรามาดูของปลอมจะมีซ้ำนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูจุดนี้ไว้ก่อนครับ นะฮะหลังเหรียญให้ดูจุดนี้ไว้ก่อนฮะฮะจะมีรอยปั๊มให้เห็นแบบเป็นรอยปั๊มซ้ำ
ไม่เรียบ
อืมค่ะ
ไม่เรียบ
อืม
นะฮะ เนี่ยของปลอมเวอร์ชั่นใหม่หน้าเหมือนหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหน้าเหมือนคือถ้าหน้าเนี่ยถ้าไม่เอามาเทียบก็ดูไม่ไม่ออกนะครับ นะครับแล้วก็มาดูหัวยัน
ค่ะ
อ่าทีนี้มาดูหัวยันนะครับ
ค่ะ
หัวยัน อันเนี้ยถ้าของปลอมปลายเขาจะแบน
ค่ะ
แล้วจะทู่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลมเป็นเส้นม้วนกลมขึ้นมายาวตลอดเลยฮะ แล้วเส้นวักเส้นอะไรจะคมชัดโดยรวมต้องคมชัด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคมชัดลึกแต่ถ้าเป็นอันนี้ฮะของของปลอมเนี่ยจะถอดออกมาเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็จะเห็นว่ามันมันตื้นไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้โดยรวมนะอันที่นี้มาดูด้านข้างเหรียญดีกว่าครับ
อืมค่ะ
นะฮะอ่าด้านข้างเหรียญนะครับ
ใช่ อันนี้ยังไม่เคยบอกคุณผู้ชม
ครับผมอันนี้มาดูด้านขวาของข้างเหรียญฮะเหรียญอ่าอันต้นนี่เป็นเหรียญแท้
ค่ะ
ค่ะ
กับเหรียญเก๊ผมจะเทียบมาให้สองอันนะฮะเอาอันแรกก่อนเลยนะครับ นะครับผมนะฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้อยู่ระหว่างห้านาฬิกาถ้ามองเข็มนาฬิกาถ้าเอาเหรียญหาหันหน้าหาเรานะห้านาฬิกานะครับเส้นที่ผมตัดออกมาให้ให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ของแท้เนี่ยเส้นจะผ่าตลอดนะฮะจะมีเส้นเหมือนเส้นบาร์โค้ดอ่าคุณผู้ชม
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะ เส้นตรงเนี้ย
คือหันเหรียญเข้าหาเราแล้วมองที่ห้านาฬิกาโอเคค่ะ
ใช่ครับ ครับผมห้านาฬิกานะฮะเส้นเลยฮะมาดูขยายใหญ่นะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม นะครับผมนี่ฮะเส้นนี้จะผ่าตลอดแต่ของเก๊จะไม่ผ่านจะมีหัวหยักนิดนึงนะฮะแล้วก็จะตัดขาด
ค่ะ
อันนี้รอยตัดซึ่งยังไงเก๊ยังไงก็ทำไม่ได้ครับ
อืม อื
ค่ะ
ให้คอมพิวเตอร์ยังไงก็ทำไม่ได้นะครับทีนี้มาดูตัวขยายใหญ่ครับพี่สนมานี่นะฮะเห็นไหมครับ
ม ค่ะ อ๋อจะเห็นแตกต่าง
นี่ฮะจุดห้านาฬิกาที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นเส้นเหมือนคล้ายๆฟันเลื่อยเป็นร่องมานะฮะ
จะเป็นจุดสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับ นะฮะแต่ถ้าจุดเดียวกันของ เหรียญเก๊เนี่ยไม่มีนะฮะ
ค่ะ
อ
เห็นไหมครับจะเป็นเส้น
ืม
จะเป็นรอยลักษณะที่แตกต่างกันออกไป
ตัด อ่ะผมบอกจุดตายให้เลยจุดตายจะเป็นเส้นผ่ากลางระหว่างเม็ดระหว่างเม็ดของของเก๊เนี่ยเขาจะมีเส้นผ่ากลางเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมดูได้ทั้งทั้งเหรียญนะจะมีเส้นผ่ากลางจริงๆผมว่าจะไม่บอกนะฮะอันนี้ผมไปซื้ออยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ แต่ของของแท้เนี่ยไม่มีเส้นผ่ากลางนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีนะครับ อันนี้จุดตายนะฮะ
ค่ะ อ
นะครับคุณผู้ชืมดูได้เลยนะครับ
ม
ผมเว้าถูกบอพี่บูล <laughs> นะเดี๋ยวเพราะคนพี่บูลมองอยู่นะฮะดูเบิ่งอยู่
ค่ะ
นะฮะอันนี้เส้นถ้าของเก๊เนี่ยจะมีเส้นผ่า
ค่ะ
นะครับของแท้ไม่มีนะครับทุกเหรียญนะครับเป็นแบบนี้หมดนะครับ นะครับอันนี้มาดูด้านซ้ายกันนะครับอ่านะฮะ
อืมค่ะ ซ้ายของเหรียญ
ซ้ายของเหรียญนะครับ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ซ้ายของเหรียญมาดูผ่าเลยนะอันนี้ดูเนื้อซ้ายของเหรียญ นะฮะ การตัดก็จะเหมือนกันตัดของอ่า เหรียญด้านด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี อ่าด้านด้านบนนะครับถูกแล้วครับนะฮะจะมีผิวเรียบแล้วก็มีขรุขระหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนของเก๊เนี่ยจะเป็นเส้นลงมาเลย
อืมค่ะ
นะฮะเพราะของเก๊นี่จะเป็นฟันเลื่อยคือยุคสมัยใหม่จะเป็นฟันเลื่อยออกมานะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เม็ดกระดุมของแท้เนี่ยเม็ดไข่ปลาเขาจะเป็นเว้าเป็นเว้าเป็นเว้านะฮะด้านนี้นะแต่ของแท้ไม่เป็นไอของเก๊ไม่เว้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเอาจุดนี้เป็นหลักนะฮะเวลาเหลือน้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะพักสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตามเซียนส่อง วัดหน้ากลางวรวิหารขอเชิญสั่งจองวัตถุมงคลรุ่นมหาเศรษฐีมีแล้วรวยพระกริ่งชินบัญชรมหาเศรษฐีพระปิดตามหาเศรษฐีเวสสุวรรณโนมหาเศรษฐีรูปหล่อมหาเศรษฐีหลวงปู่ทวดเทพศาสตรามหาเศรษฐีสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก หลวงตามหาคำแดงขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลพระกริ่งโปร่งฟ้าชินบัญชรและเหรียญเจริญพรรุ่นแรกของหลวงตามหาคำแดง
ไปจองอยู่นี่มีสำเร็จความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างคิดเอาเงินก็ให้เงินคิดให้แค่คงก็ให้แค่คงคิดเหนียวก็เหนียวคือมันยิ่งมันออกก็อย่าให้มันออกเป็นแค่ขาดไรเป็นมหานิยมก็ได้ในสองอย่างนึกเอา
เช่าบูชาด่วนที่วัดโดยตรงหรือศูนย์พระเครื่องทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดได้ที่รายการตามเซียนส่องพระ ตามเซียนส่อง
ครับความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหรียญรุ่นแรกนะครับแล้วผมจะนำเสนอเหรียญหลักหมื่นหลักพันกลางๆหลักหมื่นต้นๆไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
ก็พี่วัชรินบอกว่าให้ตอบ เอส เอ็ม เอส บ้างจะได้สนุก
ครับผมฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณเดชสมุทรนะครับนะฮะแฟนรายการที่ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันมามากๆนะครับคุณวัชรินทร์จะได้ของนะฮะนะโมนะโมสาธุขอให้ได้ของรางวัลคุณก้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะ
แล้วก็มีพี่ชาร์ตถามเรื่องของรางวัล
นะครับ
เอ่อ เช็ครายละเอียดให้แล้ว แล้วก็จะส่งให้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
คุณแบงค์นนทบุรีคุณสมรักคุณโอนครปฐม
ค่ะ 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 พี่โก้นครปฐม
ครับนะฮะ
ค่ะ แล้วก็มี เอ่อ พี่เทวันบอกว่าวันนี้จองบาตรน้ำมนต์มา
พี่ไก่มาด้วยแต่อ่านไม่ทันว่าเป็นอะไรนะฮะ
ค่ะ แล้ว แล้วก็มีคุณพี่วัชรินบอกว่าวันนี้จองแต่เดี๋ยวโอนให้พรุ่งนี้นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะมี เอ่อ พี่เดชสมุทรบอกว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยเดี๋ยวกลัวลืม
น่าแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะขอบคุณจริงๆครับขอบคุณขอบคุณมากเลยฮะทุกรายการและทุกอ่า
ค่ะ
ทุกเอสเอ็มเอส
ทุก เอสเอ็มเอสนะฮะ
เลยค่ะบางท่านที่อ่านไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวพอเลิกรายการเดี๋ยวทางทีมงานจะปริ้นมาให้อ่าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ดนี้อย่าลืมนะครับนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าพิธีปลุกเสกเดี่ยวหลวงปู่มหาคำแดง
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับสิบสองพิธีเททองหล่อพระวัดหลวงปู่คำบุพุทธจิตโต
ค่ะคุณตาจิโตสาขาหนึ่ง
สิบห้าหลวงปู่คำบุ
ค่ะ
พูดถึงหลวงปู่มหาคำแดงเรามา
มุทิตา ค่ะ